สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พบกันทางช่องรุ่งอรุณขนมจีนเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนวันนี้จะพามากิน
ส้มตำ
ตำส้มตำนะคะ สูตรของน้อง
นิวค่ะ
นิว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  <laughs> ลูกหลานนะคะ ทุกคน <laughs>
เริ่มแรก
เดี๋ยว มีก็จะมีลูกชิ้นนะ
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นง่ายๆนะคะ หาแถวบ้านนะคะ ทุกคนวันนี้ป้าไม่ได้ไปขายขนมจีนเนาะก็มาเล่นกับลูกหลานก็พาลูกหลานทำคลิปกินส้มตำนะคะ
ก็
เพื่อนๆก็จะมี
มะระ
มะระขี้นกแครอทเอ้ยไม่ใช่อะไรนะบรอกโคลี่อะไรน้องเบล
น้อง บรอกโคลี
ข้าวโพดอ่อนผักขาพี่น้องแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มีแค่นี้จ้ะมีแค่นี้ น้องนิวลงมือค่ะ
ก็ใส่พริกไปเลยนะคะ
ใส่พริกไปเลยน้องนิวกี่เม็ดไหนป้าดูดิ เอาไปวันนี้ไม่เผ็ดหรอกเอาไปเลย กระเทียมนิดนึง
กระเทียมใส่เลยนะคะทุกคน
ตำ
แซ่บนะคะวันตอนบ่าย
เอามันๆหน่อยได้ไหมลีลาออก
เด่นเด่น แย่งเข้ามาจ้า
<laughs> เอาเลขเข้ามาค่ะ
เล่นเข้ามาจ้าส้มตำน้องนิวจ้าแซ่บๆทั้งนั้นเลย
แม่ค้าขายครกเท่าไหร่จ้าแม่ค้า
ขายคนละ20 บาทจ้า
คุ้มทุนไหมคะ <laughs> เอาให้อร่อยนะจ๊ะ
จ้าสุดเด็ดจ้าวันนี้
ตำเหมือนพริกจะไม่แหลกนะน้องนิว ตำค่อยอ่ะเหมือนจะไม่แหลกอ่ะ ก่อนที่จะมาตำส้มตำน้องนิวไปไหนมา
น้องนิวไปช่วยแม่กวาดเพือง
กวาดเพืองโอ้ยทุกคน กวาดขนฟางไว้ให้วัวค่ะเพื่อนๆกวาดเพืองนะคะพี่น้องทุกคน <laughs> แหลกยัง
แหลกเรียบร้อยค่ะ
แหลกแล้วใส่อะไรนิว
แหลกแล้วใส่มะเขือเทศค่ะ
ใส่เข้าไปมะนาวมะเขือเทศใส่ให้หมดเลยน้องนิว สูตรน้องนิวนะคะทุกคนกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็กินนะคะทุกคน
กินให้หมดแสบมะลี
แซ่บอยู่แล้วน้องนิวเนาะ มาป้าหยิบให้มา
แซ่บเวอร์อยู่แล้วค่ะ
ใส่มะเขือเทศ ใส่เข้าไปเลยน้องนิวสูตรน้องนิว กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็กินเนาะ ไว้ใจให้น้องนิวตามแล้ว
น้องนิวตำ
เดี๋ยวน้องนิวใส่เครื่องก่อน
ใส่อะไร ใส่ผงชูรสก่อน
เดี๋ยว น้องนิวต่อเลยจ้า
เริ่มแรกจะใส่ผงชูรสก่อนนะคะ
นี่ ผง จ้ะผงนัวพี่น้อง ใส่น้อยแสบน้อยใส่หลายแสบหลายจ้าแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะสูตรน้องนิวนะคะ อันนี้มื้อนี้ตั้มบักฮุงเฮิม ตาแสบหลายเนาะน้องนิว
แสบแห้งแหละ
จั่วๆเลยน้องนิว
จัวจัวจัว
เหลืออีกอย่างหนึ่งเหลืออีกอย่างหนึ่ง
มาดูมาชิม
ของแซบเลยขาดไม่ได้น้องนิว
นี่ค่ะ
ของแซบขาดไม่ได้ถ้าขาดแล้วกินไม่ได้นะจ๊ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะปลาร้านัวๆสูตรของ อะไรนะพี่ไม้ ใส่เข้าไปเลยยั่วเลยทีนี้ยั่วเลย
โยโยโย
เออ
มาโปมาชิมรสชาติตำระเบิดโปโปเปไปนะโปจากหัวใจสับน้ำหูน้ำตาไหลไอเลิฟไอเลิฟที่จะซื้อได้แต่ดูอันตองใส่น้ำตาลทราย
เออ เออ
ยัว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 
เออ
ยัวยัวยัว
เออ
มาปูมาซิมรสชาติตำระเบิดโปโปเปไปนะโป
กองเชียร์
น้ำตาไหล I love I love
อ้าวใส่เส้นได้แล้วจ้า จะได้กินไหมจ้าวันนี้
เลยนะคะทุกคนใหญ่ๆอืมแซ่บหลายมือนี้ค่ะทุกคน
อ่ะโอเค จัดเลยน้องนิวรอแล้วหิวแล้วเนี่ยน้องเบลน้องเบลกับน้องอะไรคะบอก FC หน่อยลูก
น้องใบเตย
น้องใบเตยหิวแล้วน้องใบเตยหิวแล้วน้องเบลหิวแล้วมีน้องแบมกับน้องต้นหอมอยู่ข้างหลัง <laughs> ชิมชิมนิวชิมแซ่บไหม
ครับหลาย
แซ่บหลาย ตักเลยถ้าแซ่บพอดีแล้วใช่ไหมน้องนิว
เรียบร้อย
อ่ะจัดมา จัดมาเลยน้องนิวป้าน้ำลายไหลแล้วพริกกี่เม็ดเนาะนี่ให้ป้าขอชิมก่อนเด้อโอ้ my god แซ่บไม่น่าเชื่อทุกคน มันแซ่บจริงๆโอ้ my god เดี๋ยวเราขอจัดที่แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ มาค่ะทุกคนแซ่บด้วยกันค่ะ ทุกคนเพื่อนๆอ่ะเอาเลย
แซ่บวันนี้นะคะบรรยากาศดีมาก
เอออ่ะโอ้ยมาน้องเบลกินกับแม่ เด็กๆกินผักเป็นไหมเนี่ย
แซ่บค่ะทุกคน
เอาเลย
แซ่บหลาย
โอ้ทุกคนค่ะแซ่บมากเลยค่ะ
แซ่บน้องใบเตยบอกแซ่บมาก
เนี่ย
เส้นขนมจีนกินเข้าไปลูกเอาช้อนให้ป้าหน่อย
อ๋อ
ช้อนให้ครกบล็อกโคลี่ค่ะเพื่อนๆหวานมากอร่อย
เนี่ย
เอาให้หลานก่อนกินกินลุยวันนี้วันอาทิตย์หยุดนะคะเพื่อนๆชอบ
ขอแซ่บไว้ก่อนแซ่บแทนค่ะ
แซ่บมาก
เยี่ยม ทำไม
แซ่บคักแซ่บมาก
เอาเลยอีกละ แซ่บเลย อ่ะป้ากินมาละ
อร่อยมาก
สุดยอด ป้าเตือนแล้วนะ <laughs> ต้นหอมจะกินมะระ <laughs> แซ่บหลาย
ลืมไปเลย ของแซ่บ
เดี๋ยวป้าจะบอกสูตรเด้อ มาวาง
ใส่ชิ้นหนึ่งช้อน
ส้มตำวาง
ไข่แฮมค่ะทุกคน
แล้วก็
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ แฮมเยิ้มๆค่ะ
อ๋อ
แซ่บหลาย บรรยากาศแบบชนบทนะคะเพื่อนๆ มีเสียงไก่ แล้วก็มี <laughs> แล้วก็อยู่ติดถนนนะคะเพื่อนๆ มีอะไรอีกเนาะ มีเจ้าเหมียว มีครบค่ะ วันนี้เด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะเพื่อนๆ หยุดยาวหยุดยาวพรุ่งนี้วันอะไรลูก
จัน
เป็นวันอะไร วันพ่อ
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 หยุดหนึ่งวัน แซ่บๆหลายค่ะทุกคน
ครับ
อ๋อ แซ่บมากเลยค่ะทุกคน
ขอบอก บักเฮิม
จับแห้ง
หนูกินเผ็ดได้ไหม กินเลยลูก แซ่บๆ
อร่อยวันนี้
แกะเลยน้องนิว อย่างน้อย เดี๋ยวจะตำอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ผักเหลือ อันนี้ฝีมือน้องนิวเนาะ เดี๋ยวรอบสองป้าตำเอง เอาแบบ
แห้งเติม
แซ่บ แซ่บแบบวางไม่ลงอ่ะ เสียดายผัก เราต้องตำอีก
ซื้อมาก็แพง
ครับ มะเขือเทศ
บรรยากาศดีมากทุกคน
หนาวแล้วค่ะ หนาวไหม หนาวละ มะเขือเทศ แค่นี้พอ เดี๋ยวพอตำใหม่ ลา FC ก่อน ก็
ขอลาไปก่อน
ถ้า
ก็ขอลา
เดี๋ยวก่อน
ก็ขอลาไปก่อน
เดี๋ยวป้าขอลานิดนึงก่อน <laughs> ก็ถ้าชอบรุ่งอรุณขนมจีนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้มากินส้มตำกับหลานๆนะคะ ทุกคนหลานๆ ก็ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสบายๆวันหยุดนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายนะคะ
ไม่ได้
บ๊ายบาย